สรุป นาที ชั่วโมง วัน ใช่ไหม ดี sideway เฉยๆนะครับ sideway แบบ sideway sideway แบบซื่อๆเลยอะนะ sideway แบบ sideway ตรงๆเลยอะ sideway ซื่อๆไม่ up ไม่ down นะครับ รายชั่วโมงเห็นเป็น ก็เป็น hidden bear นั่นแหละนะครับ เป็น hidden bear เป็น bear flag ใช่ไหม เป็นธงหมีนะฮะ นะครับ รายนาทีนะครับ อันนี้ก็เป็น สัญญาณหักลงหมดแล้ว เป็น bear flag เหมือนกัน แล้วก็สัญญาณหักลงหมด ความแข็งแรงก็ลดลงนั่นแหละครับ ราคาเรียลไทม์ 51870 นะครับ 51920 โอเค Risk Reward แต่ช่วงนี้นะครับก็คือ ตัวของพวก <laughs> ร้านทองอะไรพวกนี้ก็เงียบไปเยอะเหมือนกันนะ ร้านทองก็เงียบ กลุ่มทองอะไรก็ ค่อนข้างจืดสนิทเลย เพราะว่านะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ เขาก็ มั่นใจกันสุดโต่งเลยใช่ไหม ราคาทอง 60,000 เลยนะ ไปแบบ 50,000 57,000 58,000 อะไรแบบนี้ฮะ 60,000 เนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มยอมรับความจริงกันได้พอสมควรแล้วแหละฮะว่าเป็นยังไง เพราะว่าซื้อไปเท่าไหร่ราคาก็ไม่ขึ้นสักที 52,000 นี้ก็ถือว่า เยอะแล้วใช่ไหม 52,000 นี่ถือว่าเยอะแล้ว ขนาดเด้งขึ้นมา 3,400 ยังได้แค่ 52,000 อ่ะ คุณคิดดูแล้วกัน 54,000 ที่ติดกันเนี่ยนะครับ คำถามคือต้องสปอตขึ้นเท่าไหร่ถึงจะออก ใช่ไหม ยาวเลยครับ ใช่ไหมตอนนี้ ก็รู้สึกสงบ ก็รู้สึกว่าสังคมสงบดีฮะ นะ รู้สึกสังคมสงบดี <laughs> ใช่ไหม อ่ะ 5 นาทีไว้ดูแนวต้านวันนี้แหละฮะ ก็มีตรงนี้ 68 ใช่ไหมฮะ 68 ตรงนี้แล้วก็ยอดสูงนี้เลยครับ 3,400 3403 3368 3403 พอราคาเป็นอย่างนี้ก็ดีครับ คนจะได้สงบปากสงบคำกันหน่อย แม่ง โอ้ เถียงเอาเป็นเอาตาย ใช่ไหม 68 นี่ก็ จะได้ประมาณ 950 ใช่ไหม 3403 30 35 355ผมว่าได้แค่นี้ 52,250 ถ้ามาอีกทีนะ แนวรับ หลุดแล้วนะครับ <laughs> 40ไหมล่ะ แนวรับนะครับ ถ้าค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 50 เนี่ย อ่ะ 45 นั่นแหละครับ ครึ่งหนึ่ง 3 3 4 5 แล้วก็ลึกสุดๆ หลุดจากตรงนี้นะฮะ นี่ครับ แกปเนี่ย 3,300 ใช่ไหม แต่ผมให้ 3305 แล้วกัน 610 6 60 4 5 100 เท่าไหร่เนี่ย 150 750 โอเค 51,750 3305 นะครับ 51,350 โอเค ข้างบนตรงนี้มี 42 นะครับ ข้างล่างลงไปมี 56 โอเค น่าสนใจนะครับ พอก็คือนะครับ ตัวของตอนนี้เนี่ยนะครับ แพทเทิร์นนี้คือเขาเรียกว่า bear flag นะครับ ก็คือเป็น ธงขาลงนั่นแหละนะครับ เรียกว่าเป็นรูปแบบ rebound หรือจะเรียกง่ายๆว่าก็คือ rebound เพื่อลงต่อเนี่ย rebound ขึ้นมา ทดสอบแล้วก็เดี๋ยวลงต่อ นะ ลงเยอะไหม นะครับ ถ้ายังไม่ได้หลุด 3345 ก็ยังไม่เยอะหรอกครับ จากปัจจุบันลงไป 45 ก็แค่ประมาณเท่าไหร่ครับ 16 ดอลลาร์ใช่ไหม 10 กว่าเหรียญ นะครับ ถ้าไม่หลุดเดี๋ยวมันก็เด้งกลับมานะ แล้วก็วันนี้มี Nonfarm รอคุณอยู่นะครับ กลางคืนนี้คืนนี้ทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ 1 ทุ่มนะครับ 1 ทุ่มเริ่มแล้วก็ประมาณสักทุ่ม5นาทีน่าจะเริ่มรายการนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม